Fed ตัดสินใจเปิดเผยความลับแบบจำลองลับ Black Box Model 24 ตุลาคม 2025 The New York Times ตีข่าวการรายงานเปิดเผยแบบจำลองลับ Black Box Modeals ของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed โดยที่ผ่านมา Fed ใช้แบบจำลองลับนี้ในการประเมินการจำลอง Stress Test Model และรายละเอียดการจำลองสถานการณ์ตั้งแต่ปี 2010 โดยวิธีการนี้มีผันผวนสูงและคาดเดาไม่ได้ทำให้กลุ่มธนาคารใหญ่ต่างๆ เช่น JP Morgan Goldman Sachs มีความเสี่ยงที่ไม่แน่นอน ส่งผลต่อการวางแผนการใช้เงินทุน นโยบายการจ่ายเงินปันผล การซื้อหุ้นคืน และการปล่อยสินเชื่อ ธนาคารต่างๆ จึงมองว่าไม่เป็นธรรมและขัดขวางการดำเนินกิจการในอนาคต ปลายปี 2024 กลุ่มธนาคารรวมตัวกันยื่นฟ้องศาลต่อ Fed โดยกล่าวหาว่า Fed ดำเนินการทดสอบโดยขาดความโปร่งใส และขัดต่อหลักกฎหมาย จากเหตุการณ์ฟ้องร้องในช่วงที่ผ่านมา จึงส่งผลให้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน Fed ยอมทำตามข้อเรียกร้อง โดยประกาศเปิดเผยแบบจำลองการคำนวณที่เคยเป็นความลับสู่สาธารณะ และเชิญชวนให้ภาคส่วนต่างๆ แสดงความคิดเห็นต่อการออกแบบสถานการณ์จำลองของปี 2026 แล้วคำถามคือเรานักลงทุนได้ประโยชน์อะไรจากข่าวนี้ คือโอกาสในการสร้างกำไร เพราะการเปิดเผยครั้งนี้จะช่วยให้ตลาดและธนาคารมองภาพในมุมเดียวกัน ลดความไม่แน่นอนในการบริหารเงินทุน เพิ่มความมั่นใจต่อการจ่ายปันผลและซื้อหุ้นคืน ซึ่งทั้งหมดนี้คือการปลดล็อกกำไรระยะยาวของกลุ่มธนาคารในอนาคต ขอบคุณครับที่รับฟัง ผม J News by Brickle ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เพราะทั้งข่าวในและต่างประเทศ เราจะรวมมาให้คุณฟังที่นี่